โควิดน่ะมันทำลายตับ แต่ทักไปแล้วไม่ตอบกลับอ่ะมันทำร้ายหัวใจ หนูจ๋าฟังไว้นะจ๊ะวันนี้ที่อะไรยี่ห้า ยี่ห้าวันนี้ครับวันที่ยี่ห้า เมษายนแสงเหนือนะครับเข้ามาดูทีมงานแยกผักกาดหอมแสงเหนือที่ปลูกไว้นะครับผม เออนี่ทีมงานมืออาชีพแยกดีมากนะครับแยก ล่องเว้นล่องครับผมหลงประจำ อ่ะไม่ว่ากันนะครับเพราะเอ่อลูกสาวเขาสวยนะครับไม่กล้าว่า บอกกงกงบอกกงกงว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนอะไรไม่รู้ผักราคามันถูกเหลือเกินถูกทุกอย่าง อันนี้นี่แปลงนี้แสงเหนือกำลังตัดหัวละพานะครับ เอ่อต้องเคี่ยวเข็นแม่ค้ามากเลยกว่าแม่ค้าจะมาตัดให้ เพราะว่ามันถูกเออแล้วเมื่อวานแสงเหนือก็ถอนผักชีไปขายที่ตลาดศรีเมืองนะครับได้โลละสามสิบก็ถูกนะครับผมมีอย่างเดียวที่แพงคือปุ๋ยนะครับปุ๋ยนี่ขึ้นจังเลย อ่ะ ส่วนแปลงในนู้นแสงเหนือยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับถอนหญ้าเสร็จแสงเหนือถึงจะให้คนแยกมาแยกผักกาดหอมนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยว่าผักกาดหอมแสงเหนือแยกประมาณไหนนะครับ ดูเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ได้นะครับผม ผักกาดหอมเป็นผักที่ดีนะครับ ไม่ แมลงรบกวนน้อยโรคเชื้อราก็น้อยนะครับ เอาบอกกงกงบอกกงกงว่ามีอย่างหนึ่งที่ถูกนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องหมัดกระโดดทัก inbox มาที่แสงเหนือนะครับ ของดีราคาถูกแล้วก็ คอพีนาเพอร์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ดีมากนะครับ inbox มาที่แสงเหนือได้และอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการแยกผักกาดหอมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ พี่ครับมาดูวิธีการแยกผักกาดหอมเลยนะครับปกติ ผักกาดหอมแสงเหนือจะเป็นแถวนะครับแต่ผักหอมแสงเหนือแปลงนี้หยอดปุ๊บเจอฝนตกกระแทกปั๊บเม็ดก็จะกระเด็นกระจัดกระจายไปนะครับ แล้วเวลาแตกใบสองหูฝนใหญ่ก็ลงอีก คราวนี้ต้นก็เลยเหลือน้อยเลยนะครับ เอ่อดีสำหรับคนแยกนะครับ คนแยกบอกแสงเหนือว่ามีขนมกรุบกรอบแบบนี้โทรตามบ่อยๆนะ หมูหมูหมูตู้หมูตู้ ทำงานไร่ไหนก็ไม่ได้เงินง่ายเท่าไร่แสงเหนือครับกินหมูขนมกรุบกรอบนะครับผมดีคนแยกผักนะครับแต่แสงเหนือไม่ชอบนะครับ เพราะต้นผักแสงเหนือน้อยมากเลย ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับแยกห่างกันประมาณหนึ่งคืบหรือคืบกว่าแต่หน้าแล้งแบบนี้ก็ไม่ควรแยกห่างนะครับเพราะต้นผักกาดหอมมันจะไม่ใหญ่มากเหมือนเอ่อหน้าหนาวนะครับผม ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ แมลงรบกวนน้อยเชื้อราไม่มีนะครับสำหรับมือใหม่ถ้ามีตลาดส่งก็ปลูกขายเองก็ได้นะครับผม ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ